สวัสดีโอ้โหพัดลมเสียงแรงมาก สวัสดี ทุกคนนะฮะ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 นะฮะ เป็นวันที่บอกแต่เมื่อวานแล้วว่าเราจะอยู่ห้องทั้งวัน แล้วนี้เราก็อยู่ห้องทั้งวันจริงๆ <laughs> แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกแรงเวอร์นะฮะ แรงแบบแรงๆ <laughs> 6 โมงว่าจะไปซื้อข้าวกินนะ ไม่ได้ออกไปเลยอะ เศร้าเลยอะ ก็เลยว่าแบบโอเค เดี๋ยวตอนเที่ยงไปหาอะไรกินแล้วกัน ตอนนี้ก็เรียนญี่ปุ่นพลาง รอเวลาไปพลางเท่านั้นเอง เวลาก็มีจำกัดเราต้องเรียนญี่ปุ่นได้เยอะเพราะเราชอบภาษาญี่ปุ่นมาก แต่สักวันหนึ่งจะได้ไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ <laughs> ก็หวังว่าอย่างนั้นขอบคุณสำหรับหน้าสดที่สวยงามในวันนี้แสงสวยเวอร์ <laughs> โอเค เดี๋ยวที่ตอนบ่ายแล้วกันนะฮะตอนนี้ขออนุญาตไปเรียนญี่ปุ่นก่อน สวัสดียามบ่ายนะฮะ กับทรงผมที่มันยังเปียกๆอยู่เนี่ย กับรอยบาด <laughs> กับชีวิตที่แสนโศกเศร้ากับการอยู่ห้องคนเดียว มันก็จะเหงาๆนิดหน่อย หรอ จริงๆชอบอยู่คนเดียวนะ ไม่ได้อยู่กับคนอื่นนะ ไม่ได้อยากอยู่คนอื่นเลยไม่ได้เดียน <laughs> ส่วนวันที่ 17 นี้ก็จะมีบล็อกเหงาๆกับเราคนเดียวนะฮะ แค่นี้ก็พอแล้ว ไว้เจอกันตอนเย็นแล้วกัน ไปนะ โอเค <laughs> หน้าเละมากเลย สวัสดีนะฮะ สวัสดีกับทรงผมที่ไม่ได้ตั้งใจ สวัสดีกับหน้าตาที่ไม่ได้หล่อไม่ได้น่ารักด้วยนะฮะ สวัสดียามเย็นกับตัวเองที่นี่นะว่าวันนี้ว่าเราใส่เสื้อสีแดงแล้วก็วันนี้ก็จะนอนแล้วด้วยนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ตื่นนอนเรียนญี่ปุ่น ตอนบ่ายก็เรียนอังกฤษซักผ้าด้วย กินข้าวเย็น ซ้อมเต้น ซ้อมร้องเพลง แล้วก็แต่งนิยาย แล้วตอนนี้ก็พร้อมนอนแล้วฮะ <laughs> สรุปว่าใช้ชีวิตทั้งวันที่คุ้มเวอร์ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ไปปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ คลิปนี้อาจจะแค่1 นาทีกว่าแล้ว ก็ทนๆไปเนาะ เจอกันใหม่แล้วกันบ๊ายบาย